เจมันบอกว่ามาช้าก็ให้คนอื่นเขาได้เล่นมั่งเดี๋ยวจะหาว่า <laughs> ไม่ได้เล่นเลย
โห ตาย
ที่แรกก็จะให้มันมาก่อนนะ
ใครจัดตัวรู้เออคนนี้ลงไปไอ้สัส
มันไม่มีใครแล้วบอก คนเรามันไม่ได้เล่นดีทุกวันเนาะพี่กุ๊ก จริง บางวันมันก็เล่นดีบางวันก็ไม่ดีจะไปยืนหลักไอ้วันที่เขาเล่นดีมันก็ไม่ได้ แต่เมื่อวานเนี่ยโมโหกันใหญ่เลยพี่เอ็มยังโมโหเลย ไม่ยอมดันขึ้นแล้วกลางไปขึ้นได้ไง
ก็ปื้ม เลือกเอง
ฮะ
เลือกเอง
พี่เปลี่ยนเสื้อผ้าอ่ะ เหนื่อยจัง